เดี๋ยววันนี้จะมาเปิด Dior Collection ลับค่ะ รับรองว่าคอลเลกชันนี้ยังไม่มีใครรู้แน่นอน คุณจะได้เป็นคนกลุ่มแรกที่รู้เลยค่ะ โอเคทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับ เอส เอ Most อีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยผมหน้าม้าก็กลับมาแล้วค่ะ ใครที่คิดถึงแบบว่าทรงผมหน้าม้าแบบนี้นะ วันนี้ก็ได้กลับมาเจอน้องโมสคน ดีคนเดิมนะคะ
Artlist dot i o.
<laughs> โอเค ทุกคนอย่างที่ได้เกริ่นเอาไว้ในต้นคลิปใช่ไหมคะว่าวันนี้เนี่ยอยากจะมาแบบว่าเปิดนะคะคอลเลกชันลับของ Dior ซึ่งคอลเลกชันนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะเห็นผ่านตาใน Instagram กันมาบ้างแล้ว แต่ก็ต้องบอกว่ายังไม่มีใครรู้ความลับว่ามันมายังไง แล้วก็จะ launch เมื่อไหร่ แล้วก็มีรายละเอียดอะไรบ้าง
Music licensing reimagined.
วันนี้เนี่ยเดี๋ยวโมจะมาเปิดเผยให้ฟังกันค่ะ ซึ่งคอลเลกชันนี้นะคะเซเลบที่เขาเป็นแบบว่าเซเลบชาวต่างชาติเนี่ยก็เริ่มได้นำพวกรองเท้ากระเป๋าอะไรต่างๆเนี่ยออกมาถือออกมาถ่ายโชว์กันแล้วนะคะ แต่ว่าในเมืองไทยเนี่ยโมสยังไม่เห็นใครได้มีโอกาสได้จับหรือว่าได้ถ่ายรูปร่วมกับคอลเลกชันนี้เลยนะคะ นั่นก็คือ Dior Amour นั่นเองค่ะ ซึ่งคอลเลกชันนี้เนี่ยเขาถือกำเนิดมาเป็นเหมือนแบบแคปซูลคอลเลกชันนะคะ นี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมถึงเรียกว่าคอลเลกชันลับ เพราะว่าเจ้าแคปซูลคอลเลก ชันเนี่ยมันมักจะมาแบบแทรกตามคอลเลกชันต่างๆค่ะทุกคน
Artlist dot i o.
แต่ว่าจะมีความ Exclusive มากขึ้น แล้วก็มีแบบว่า Inspiration ที่มีความแบบพิเศษมากขึ้นค่ะ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยมันมาจาก Winter สองพันยี่สิบ นะคะ ซึ่งเจ้าคอลเลกชัน Dior Amour เนี่ยนะคะ มันก็เป็นคอลเลกชันที่เรียกได้ว่า full of love ค่ะทุกคน แล้วก็อยากจะแบบเน้นในเรื่องของแบบความรักความรวมเป็นน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวกันความเป็นเอกภาพนะคะ
Music licensing reimagined.
สีเด่นๆที่เห็นได้ชัดเลยนะคะ นั่นก็คือสีแดงนั่นเองค่ะ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งสัญลักษณ์ที่จะเห็นได้บ่อยๆในคอลเลกชันนี้นะคะ นั่นก็คือหัวใจนั่นเองค่ะทุกคนเรียกได้ว่า cute มากเลย และนี่ยังเป็นครั้งแรกค่ะที่ Dior ได้ทำ Seasonal นะคะ ในรุ่นของ Lady Dior Delight นั่นเอง เจ้า Lady Dior Delight ในส่วนของ Collection Dior Amour เนี่ยนะคะ ก็จะมีหลักๆเลยนะที่เป็นจุด เด่นจุดขายของเขาเลยค่ะ
Artlist dot i o.
ก็คือลาย Polka Dot นะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็เป็น I love you ในแต่ละภาษาเป็น I love you graffiti นั่นเองค่ะอ่ะ และใครที่ชอบแบบว่าอะไรที่มันแบบพิเศษกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะคะ ใบนี้ก็ยังสามารถทำได้ค่ะ ด้วยการเขียนชื่อของคุณลงไปนะคะ personalization นะคะ ด้านหลังได้ถึง เจ็ด ตัวอักษรด้วยกันค่ะ
Music licensing reimagined.
เรามาเริ่มกันที่ story แรกกันดีกว่าเลยนะ นั่นก็คือเรื่องของลาย polka dot นั่นเองค่ะทุกคน แล้ว polka dot อันนี้เนี่ยเป็น polka dot สีแดงใช่ไหมคะ เรื่องมันก็มีอยู่ว่าเจ้าลาย polka dot หรือลายจุดเนี่ยเป็นลายที่โปรดปรานมากนะของ Christian Dior นั่นเอง ซึ่งโปรดปรานแค่ไหนนะคะทุกคนก็ดูได้เลยว่า Christian Dior เนี่ยใช้ลายนี้มาตั้งแต่คอลเลกชันแรกที่กำเนิดขึ้นมาเลยนะคะ ตั้งแต่ในปี หนึ่ง เก้าสี่เจ็ด นู่นเลยค่ะ แล้วก็จะได้เห็นลาย polka dot เนี่ยมันก็โผล่มาวับๆแวมๆเรื่อยๆในแต่ละคอลเลกชันของ
Artlist dot i o.
Christian Dior ที่ออกมานั่นเอง ซึ่ง Christian Dior เขาก็ได้บอกเอาไว้นะคะสำหรับเหตุผลที่ว่าทำไมเขาถึงชอบลาย polka dot นะ เพราะว่าลาย polka dot เนี่ยมันสื่ออารมณ์ถึงความสดใสนะคะ แล้วก็ความหรูหรา แต่ในทางเดียวกันค่ะ ในเวลาเดียวกันมันก็ยังสื่อให้เห็นถึงความแบบว่า relax ด้วยนะ ซึ่งลายนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งลายที่จะพบได้บ่อยๆในแบรนด์
Music licensing reimagined.
Christian Dior เลยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวสีที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นสีแดงใช่ไหมคะ ความหมายของสีเนี่ยเขาก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าหมายถึงความรักนะคะ passion แล้วก็ energy ต่างๆ แต่ถ้าเป็น dictionary ของฝั่ง Dior เนี่ยสีแดงจะหมายถึงความสำเร็จหรือว่า success นั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้าลาย polka dot นี้นะคะ เขาก็ได้ผลิตออกมาในหลายๆ category เลยไม่ว่าจะเป็น ready to wear นะคะ หรือว่าในส่วนของกระเป๋าเนี่ยก็จะมีหลาย ๆ รุ่นด้วยกันนะคะ อย่างที่บอก ไป Lady Dior Delight ใช่ไหมคะ
Artlist dot i o.
แล้วก็มี Book Tot นะ แล้วก็ยังมีเอ่อตัว Book Tot ที่เป็นไซส์มินินะคะ แล้วก็มี small leather goods ด้วยค่ะทุกคน แต่ที่พิเศษสุด ๆ เลยนะคะ ใครที่เป็นแฟนของ Lady Dior เนี่ย แล้วก็รู้สึกว่าเออไซส์ medium มันอาจจะใหญ่เกินไปในรุ่นของ Delight นะคะ ก็ยังมีคอลเลกชันที่ออกมาพิเศษค่ะ
Music licensing reimagined.
เป็นไซส์ small นะคะทุกคน ซึ่งไซส์นี้เนี่ย ความพิเศษก็คือคุณสามารถใช้ได้กับทุกคนนะคะ แล้วก็ไม่ว่าคุณจะตัวสูงหรือว่าไม่สูงนะคะ ก็สามารถใช้ไซส์นี้ได้เพราะว่ามันเป็นไซส์ที่อยู่กลางๆนะคะ คนเอเชียเนี่ยมดก็จะแนะนำว่าไซส์เนี่ยดีที่สุดค่ะ แล้วนอกจากนั้นในคอลเลกชันนี้อย่างที่บอกว่ามัน Exclusive มาก ๆ ใช่ไหมคะ ตัว charm ที่ปกติแล้วเนี่ยมันมีแค่ Dior แต่ว่าในคอลเลกชันนี้ค่ะ My เอ บี ซี Dior ค่ะ ก็มีหัวใจเล็ก ๆ ที่เป็นลาย polka dot นะคะโผล่ออกมาด้วย น่ารักมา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 กเลยค่ะทุกคนอ่ะแต่ว่าใครที่ยังไม่พร้อมจะแบบว่าลงทุนในเรื่องของกระเป๋านะคะ
Artlist dot i o.
คุณก็ยังสามารถซื้อพวก accessory เล็ก ๆ นะคะ รองเท้าต่างๆ เข็มขัดต่างๆนะคะ ก็ยังมีขายในรุ่นของ Dior Amour ด้วยค่ะ เรามาดูกันอีกหนึ่งฝั่งแล้วกันนะคะในฝั่งของ Graffiti I Love You นั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้า Graffiti I Love You เนี่ยต้องบอกว่ามันอยู่ในคอลเลกชันอย่างที่บอกไปคือ Dior Amour ใช่ไหมคะทุก คน
Artlist dot i o.
แล้วก็เจ้าคอลเลกชันนี้ค่ะได้ถูกพัฒนาในช่วงตั้งแต่ต้นปีแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงนั้นเนี่ย อย่างที่ทุกคนรู้กันนะสถานการณ์มันไม่ดีเท่าไหร่นะคะ ก็เลยทำให้เกิดแรงบันดาลใจนะคะที่ เอ็ม จี ซี นะคะเขาอยากจะแบบว่า spread love ไปให้ทุกคนนะคะ ส่งกำลังใจให้ทุกๆคน ก็เลยเกิดเป็นลายนี้ขึ้นมานะคะโดยที่
Music licensing reimagined.
เอ็ม จี ซี ค่ะก็ได้ขอให้คนที่ทำงานอยู่ใน House of Dior เนี่ยแหละค่ะ เป็นจำนวน สามสิบแปด คนนะคะ ได้เขียนคำว่า I love you ในภาษาของตัวเองนะคะ พอเขียนลงมาในผืนผ้าใช่ไหมคะทุกคนทำให้เกิดลายกราฟฟิตี้ขึ้นมา แล้วก็เป็นอะไรที่unique แล้วก็สวยงาม แล้วก็ส่งถึงแบบแรงพลังที่อยากจะส่งความรักส่งความแบบว่ากำลังใจไปให้กับทุกคนทั่วโลกเลยค่ะ คุณก็จะเห็นนะคะว่าในกระเป๋าใบนี้เนี่ยมันมีคำว่า I love you ในหลาย ๆ ภาษาเลยนะคะเท่าที่อ่านออกนะคะ ก็จะเห็นเป็นที่เขียนว่า I love you นะคะ
Artlist dot i o.
Je t'aime นะ Te amo Te quiero โอ้มีภาษาญี่ปุ่นด้วยนี่ไง ไอชิเตรุนะคะ แล้วก็มีวอไอนี
ทุกคนเห็นคำนี้ไหม มีคำว่าฮักเจ้าหลาย โอ้โห มีภาษาไทยในประวัติศาสตร์กระเป๋า Dior ขนาดนี้เนี่ย ไม่ตำได้หรอ
ซึ่งในฝั่งของ
Music licensing reimagined.
Graffiti I Love You นะคะ นอกจากในส่วนของกระเป๋าที่อยากจะให้ไปตามกันแล้วค่ะทุกคนก็ยังให้เล็งไปถึงในส่วนของมิซ่านะคะ ซึ่งมิซ่าเนี่ยมันเป็นแค่แบบผืนเล็กๆอะทุกคนราคามันไม่แพงแล้วมันก็น่าสะสมมากใครที่เป็นนักสะสมพวกอะไรที่เป็นแบบจุกจิกจุกจิกแล้วก็มีความ limited เนี่ยมิซ่าเนี่ยห้ามพลาดเลยค่ะ แล้วก็ยังมีนะคะเป็นผ้าพันคอด้วยค่ะทุกคนอันนี้เนี่ยก็สามารถสะสมเอาไว้ได้นะใครที่อยากเก็บเป็นที่ระลึกสำหรับคอลเลกชันพิเศษพิเศษแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีอันนึงค่ะที่โมสเห็นในเอ่อ Instagram นะทุกคนมีเซเลบริตี้อันนึงนะเขาได้ลงภาพเอาไว้ ซึ่งต้องบอกว่าน่ารักมากนั่นคือรองเท้านั่นเอง ก็คือรูปนี้เลยค่ะทุกคน เห็นแล้วแบบว่าโอ้โหอยากได้สีก็น่ารักอะไรก็น่ารักค่ะ
Artlist dot i o.
นอกจากนั้นค่ะ ทาง Dior ก็ยังได้แบบผลิตออกมาในส่วนของ Dior Maison ด้วยนะคะ ซึ่ง Dior Maison เนี่ยก็จะเป็นพวกแบบของแต่งบ้านนะทุกคน ใครที่มองหาอารมณ์เหมือนเป็นของขวัญให้กับใครสักคนหนึ่งเนี่ยนะคะ แล้วก็ไม่อยากจะให้มันราคาสูงเกินไป แต่ว่าอยากให้มันดู Luxury ดูแพงอยู่เนี่ย
Music licensing reimagined.
Dior Maison ก็เป็นทางเลือกที่ดีค่ะ ซึ่งในรุ่นนี้เนี่ยเขาก็ได้ทำออกมาในส่วนของเทียนหอมนะคะ แล้วก็สมุดนะคะ แล้วก็มีการ์ดด้วย ใครที่ชอบก็สามารถเข้าไปดูแล้วก็ไปชมในเว็บไซต์ของ Christian Dior ได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคอลเลคชันลับที่โมสเอามาเปิดให้ฟังกันวันนี้นะคะ เรียกได้ว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะโดนป้ายยากันไปไม่น้อยเลยนะ ใครที่สนใจค่ะก็สามารถไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ในอินเทอร์เน็ตก็เริ่มจะมีแบบว่าออกมาหลุดออกมาบ้างแล้วนะคะ ใน Instagram เนี่ยตัวดีเลยทุกคน
Artlist dot i o.
อินฟลูเอนเซอร์ที่เป็นฝรั่งเนี่ยไปหาดูได้เลย เริ่มจะโพสต์กันเยอะแล้วนะคะ ใครที่ชอบให้โมสเล่าเรื่องราวอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้มาอัปเดต fashion หรือว่าบอกคอลเลกชันลับที่แบบรู้ก่อนใครเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้เอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่ไม่อยากพลาดเนี่ยคุณสามารถติดตามนะคะ การอัปเดต fashion ต่างๆนะคะ โปรโมชั่นต่างๆ
Music licensing reimagined.
รวมไปถึง trick การแต่งตัวต่างๆ ที่โมได้รับการ train มาจากในการทำงาน เอส เอ เนี่ยนะ คุณไม่ต้องเข้าไปในร้านเพื่อแบบเสียตังค์เยอะๆ เพื่อเรียนรู้อะไรต่างๆเลยนะ แค่เข้ามาที่ช่องโมสเนี่ย โมสเอามาแชร์ให้ฟรีๆเลยค่ะทุกคน ถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่ไม่อยากพลาดค่ะ ก็ต้องอย่าลืมที่จะกด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะ เวลาที่มดอัพคลิปอะไรเนี่ย คุณจะได้รับการแจ้งเตือนเป็นคนแรกเลยนะคะ ส่วนใครที่สนับสนุนกันมาโดยตลอดอยู่แล้วเนี่ย มดก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็อยากจะให้ติดตามแล้วก็สนับสนุนกันต่อไป ใครที่อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมค่ะ อยากให้มดทำเรื่องอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์เอามาไว้ได้เลยนะคะ
Artlist dot i o.
ใต้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะ มดรับรองว่ามดอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะทุกคน เจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ Adios บ๊ายบาย